ไปดิ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ จะพากันมาเฮ็ดอ่าเฮ็ดบุญนะครับโรงทาน นะครับ อยู่วัดบางนานอก อ่า บางนานอกริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็นัดญาติๆกันมานะครับทำบุญ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่า ไอเขาจะลงทานอีหยังนะครับ ไปครับ
แจกไอติม แจกไอติมแจก
แจกอะไรนะลูก
ไอติม
แจกไอติม อ๋อ โอเคครับผม
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in.
เออ นี่
ผมขอกลับไปแต่งตัวแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ไม่ทันแล้วพลอย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาแจกโรงทานกันนะคะ
เออ
ที่วัดบางนานะคะ อย่าลืมนะคะ คนเราต้องทำบุญเยอะๆนะคะ
<laughs> มื้อนี้เขาไอเขาแจกไอศครีมนะครับไผ่ทองนะครับสองถัง นะครับ
ไม่มันไม่สวย
สวยแค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะดิพี่พี่พี่ พี่ติเข้ามาดิอ๋อ
ต่อใช่ไหม
นามสกุลยาวมากอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม ไอ้ลงท่านแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศ เอาพลอยแล้ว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 ไฟจะปิดได้ไหมน่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
เกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าหลวงหลวงพ่อจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินนะ
ใช่
ได้ที่เดียวหรือเปล่าไม่ไง
จะปิดยังไงแบน
ปิดไม่ได้แล้วน่ะ
งั้นก็ออก
ปิดไม่ได้
แช่ตู้เย็นไง
แช่ตู้เย็น
ก็ฝาซองต้นมันก็ถือไป
ถือไปอย่างนี้เลยเผื่อท่านทานไง
ฝาไปด้วยสิจะใช้วันหลัง ใส่อะไรได้ ลองลองลองเออประมาณนั้น
อันนี้ด้วยกันก็ได้ ใส่เยอะ
อ่ะต้นข้าวต้นข้าวลูกมาลูกมาถ่ายเร็วข้าว
เอาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยเร็วมา
เอา
เอา
แจ๊คเขายังไงนี่เลย
เอาละ นี่ครับพี่น้องไอติมสองถังนะครับโรงทานมื้อนี้ ไออยู่วัดบางนานอก ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย
นั่นหมดแล้วเดี๋ยวเขาปิดไม่ได้
เออ <laughs> เดี๋ยวแค่นี้ยังใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ใส่อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งไปดิอย่างละหนึ่งเออ
เออ พอแล้ว
อ่า
ปิดเลย
กับประธานบริษัทยืนสั่งให้หลวงตา ผู้บริหารเข้ามา ไอศครีมรสไหนบ้างคะ
ถ่ายไปเถอะถ่ายไปเลยแต่รู้
เอารวมเลย
ตักไอติมเขาตักเขาไปคนเดียวเหรอ
จริงๆเครื่องเราตักไว้เลยก็ได้นะ
ใช่
แล้วก็เวลานั้นก็ตักเลยใช่ไหม นี่ครับ นี่หนุ่มนี่หนุ่มนี่หนุ่มตักไอศครีม
แซวเด็กลุงตีตักไม่ถูก
สีมือสั่นเหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาตักช่วย เห็นนะ ครับ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศโรงทานนะครับ ก็ยังเศร้าอยู่
มีไส้อะไรบ้าง กินมีอะไรบ้าง
ไส้ครับไส้เหมือนมีสี่อย่างเลยครับมีวานิลามี มีชาเขียวอ่ะเออกะทิแล้วก็ช็อกโกแลต
เอาวานิลามา
ครับ
หนึ่งถ้วยลองใส่ ใส่ วานิลาวานิลา
นี่ฮะ
วานิลาเป็นต้นเป็นมะลิซ้อน
วันวันนี้มาทำโรงทานอะไรครับโทษที
อาหารเหนือค่ะ
อ๋ออาหารเหนืออ๋อ อ๋อ อาหารเหนือใช่ไหมฮะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยวเอามาทำที่นี่เลยใช่ไหมฮะอ๋อ นี่ฮะ วัตถุดิบสดๆนะครับพี่น้องนี่ฮะ วัตถุดิบสดๆนะครับ
ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไปตาม
<laughs> กล้องก็ถ่ายก็ถ่ายให้ครอบครัวเฉยๆครับครับไม่ไม่ได้แบบเป็นจริงเป็นจัง <laughs> ไม่ครับไม่ได้เป็นจริงเป็นจังครับ ถ่ายไปดูกัน โอ้นี่ทำทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เมนูอะไรครับ อ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยวอ๋อขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ อาหารเหนือนะฮะอาหารเหนืออืม นี่นะฮะคือบรรยากาศนะครับบรรยากาศของ การโรงทานนะครับอยู่วัดบางนานอก นะฮะ สำหรับคนที่ อยากที่จะ ทำบุญโรงทานก็ สามารถที่จะติดต่อวัดไกลบ้านนะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดบุญได้เลยนะครับ เอ๊ เดี๋ยวมันมืดมืดฝั่งนี้ต้องมาฝั่งนี้หน่อย
ที่วัดบางนานะคะติดต่อ
เออ นี่
ติดต่อโฆษณาได้นะคะ
ติดต่อโฆษณา เปล่าแปด แปดตัว อะไรจะอันนี้ของเจ้าว่า
เป็นไงครับ
อร่อยดีพี่อร่อยดีครับพี่
อร่อยไหม
ไอด้วยอ่ะ ครับ แม่จุ่มหน่อยนะ
มันมือสั่นๆนิดนึงนะ <laughs> ต้องเติมต้องเติมยาต้องเติมของแล้วมั้ง
เรา เราตัวไหนต้องขาดอะไรไปไหมเนี่ยเราขาดอะไรไหม
ต้องเติม ต้องเติมของแล้วล่ะ
เอ็นมาแซวให้ดูได้ไงเนี่ย
คนเลี้ยงควายขอ
หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลย หยิบได้เลยครับ แล้วก็หยิบช้อนด้วยนะครับ
โอเคไม่หมด
เจหยิบได้เลยครับ ซอยเรือกันย่ำ ย่ำไอ ไอ ประชาชนที่มาทำบุญนะครับอยู่วัดเพิ่นก็ได้มีของกินแน่นะครับอาจจะบ่แม่นของหลายก็ อย่างน้อยก็ยังได้ ได้กินกันนะครับ อ่ะ
เอาลุงตีเข้าไปแล้วลุงตีเข้าไปแล้วลุงตีลุงตีเอาที่ถ่ายรูปก่อน
ฮะ อะไรนะ
ฉันเกรียมไปหมดแล้วตอนนี้
แต่ว่าเขาจะถ่ายรูปกันน่ารักช่วยถ่ายให้เขา
ฮะ
ทำไมต้องเซ็ตผมด้วยอ่ะ
เอ๊
คนกลัวเลย นะ
เย่
ถ้ามาโมงก็ถึงสองโมงที่คุณเพิ่งมา เอาขอบคุณนะลูก
เห็นป่ะ ถ้าเกิดมันล้นมากเดี๋ยวมันจะหก ของพี่เขา นี่ต้องพี่ตีนี่เห็นไหมอย่างนี้เออนี่นะให้ดีนี่เป๊ะ
อาชีพเก่า
พ่อค้าเก่าพ่อค้าเก่า ในพ่อค้าเก่าโอเค โอเคครับผมหยิบช้อนด้วยนะครับอย่าลืมหยิบช้อน หยิบถ้วยเลยครับเอาตัวไหน อ๋ออันนี้จัดจัดให้ผ้าครับ
ค่ะ
อ๋อ ถวายถวายเพลพอดี
ค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ อันนี้จากร้านอะไรครับหรือว่าทำเอง
กินข้าวแล้วกาค่ะ
อะไรนะฮะ
ร้านกินข้าวแล้วกาค่ะ
กินข้าวแล้วกา
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นภาษาคำเมืองนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อยู่ลาซานค่ะ
อ๋ออยู่ลาซาน
ใช่ค่ะใกล้ๆเซนโยนะคะ
อ๋อ อ๋อใกล้เซนโย อ๋อ
ข้างโรงเรียน
อ๋อหน้าโรงเรียนเลย
ข้างโรงเรียน
อ๋อข้างโรงเรียน
ใช่
อ๋อกินข้าวแล้วกา
ค่ะ
ใกล้ๆกับไอ้ไอ้ที่เขาจัดงานไอ้ไอ้บ้านเรือนไทยนั่นป่ะฮะแถวนั้นป่ะ
บ้านเรือนไทยน่าจะเลยถึงก่อนนะคะถ้าเข้าจากแบริ่งอะนะคะ
อ๋อถึงก่อนใช่ใช่ใช่อ๋อ
แต่ตรงรัชดาก็มีอีกค่ะ
อ๋อ
มีสองสาขา สามสิบหกเอ๊ะสามสิบหกปะสิบเก้า
อืมเป็นร้านอาหารใช่ไหมฮะ
มันเป็นศูนย์อาหารเล็กๆอะค่ะ
อ๋อเป็นศูนย์อาหาร
สั่งอะไรก็ได้นะคะสั่งได้เลย
อืม อ๋อเป็นเป็นออนไลน์ก็ได้อ๋อ
ค่ะได้ค่ะ
กินข้าวแล้วกานะครับฝากฝากฝากอ่า เอฟ ซี นะฮะ ซอยลาซานนะครับ ร้าน
กินแล้วจะติดใจนะคะ
กินแล้วจะติดใจนะครับเจ้าของเจ้าของร้านเขาเขา
ถึงภาคเหนือค่ะ
อ๋อที่นี่ก็มีนะฮะ ลาซานก็มีอาหารเหนือให้กิน อืม แล้วนี่อะไรครับ
ลาบคั่วค่ะ
อ๋อลาบคั่วลาบคั่วชาวเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนสไตล์อีสานใช่ไหมพวกลาบอันนี้ไม่ไม่เหมือนกันอ๋อ
ไม่เหมือนค่ะอันนี้จะใส่เลือดด้วยค่ะ
อ๋อใส่เลือดด้วยอ๋อ ใส่เลือด
น่าจะยังค่ะ อันนี้มันสุก
อ๋อนี่ข้าวเหนียวอะฮะ
ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ตักลาบคั่วก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสด อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ทำอะไรนะ มีกุ้งทอดกระเทียมรู้สึก
อ๋อกุ้งทอดกระเทียม
ใช่ อันนี้ปลาทำอะไรเอ่ย
อืม
นะ ปลาทอด
อ๋อปลาทอดอืมอันนี้จากร้านจากร้านเดียวกันฮะ
ร้าน กินข้าวแล้วค่ะ
อ๋อกินข้าวแล้วกาเหมือนกันอ๋อครับ โอ้อาหารสดๆนะครับเนี้ย น่าจะเป็นปลากระพงนะครับพี่น้อง
ช่วยไปได้เลยค่ะ
เมื่อกี้น้องพอน้องเขาชมด้วยนั้นน่ารักอ่ะเขาบอกอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้ชมใคร
ได้ไปชมพลอยมาก
เอาเหรอนั่นไง นั่นไงน้องสองคนน่ะ
ชมเราหรือเปล่าวะ
น่ารักอ่ะเขาบอกอย่างนี้
พี่บอลเอาอันนี้ให้พี่เขาหน่อยช็อกโกแลตฝั่งนี้หมดแล้ว ทั้งสองถ้วยใช่ไหมคะพี่
ครับผม
เดี๋ยวเพื่อนสีขาวสั่งให้พี่
เนนเอาปะเนี่ย เนนเอาปะเอาเดี๋ยว
ครับหยิบหยิบช้อนเลยนะครับ
ทำให้เนนก่อนก็ได้ครับ
เอานิมนต์ครับเนน
เนนสององค์สี่องค์สามองค์
อ่านิมนต์ครับเนนนิมนต์ครับ
ตักเลยตักวางเลยตักวางเลยตักเลย
หยิบช้อนเลยครับเนน
หลวงตาครับแล้วเรื่องเดียว เดี๋ยวเอาให้ของท่านก่อน หลวงตา นั่น หลวงตาก่อน ไม่ติดเลย มันเสียแล้วอ่ะ
หยิบแก้วได้เลยนะครับฝั่งนั้นเลยนะครับแล้วก็หยิบช้อนตามเลยนะครับ
อ๋อได้อีกถ้วยหนึ่งนะครับ ครับผม นี้ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก็ เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยของท่าน
เฮ้ยเพื่อนนั่นพี่เขา
อ่านแป๊บนึงครับ อ๋อช็อกโกแลตครับ ครับ
โอเค
ครับขอบขอบมากนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ หยิบเลยครับหยิบเลยครับ สำหรับมื้อนี้เราก็เฮ็ดโรงทานนะครับเรียบร้อยนะครับแจกไอศครีมนะครับสองถัง นะครับอยู่วัดบางนานอก ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บของนะครับกลับ นะครับกลับนะฮะ กลับแล้วนะครับ กลับมาแล้วเดี๋ยว เราก็จะสลายโต นะครับ แต่ว่ามี มีร้านข้างๆนะครับเพิ่นอยากให้ไปตักซอยนะครับ อยากให้ไปตักซอยกัน ว่าจังได นะครับ ก็สุดท้ายก็ฝาก อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเฮานำนะครับ โอกาสหน้าก็เฮาจะไปไสก็ ฝากติดตามกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ไอ้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย
อ่าสุดท้ายพลอยฝากอะไรถึงกับคนใจบุญทั้งหลาย
ก็เราเป็นคนไทยนะคะเราควรจะแบ่งปันกันนะคะ การที่เรามีน้ำใจกับผู้อื่นนะคะ มันก็เป็นทางที่ดี ตอนนี้เรามีแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่มีนะคะ แบ่งนิดแบ่งหน่อยก็ยังดีกว่าไม่แบ่งเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีน้ำใจเยอะๆนะคะ
โอเคโอเคครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะให้กับทีมงานเรานะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ครับสวัสดีครับ นี่